สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ ต้องยินดีต้อนรับมีเสียงเอฟเฟกต์พัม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 นะ
ยังไง
เป็นไงล่ะ Tmax สองพันยี่สิบสอง มาแล้วทำไมถึงไม่ค่อยมา เพราะว่ารถยังไม่ได้กันนี่เอง
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตยัง คุณยอมให้เห็นหน้าได้ไหมครับ คุณยอมเห็นหน้าได้ไหม
เออพี่ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะจะจับหนูนะเออ
เอ่อตอนนี้
<laughs> นี่นะคะกับ Tmax นะคะ ตัวตัวใหม่ล่าสุดเลย พี่ขวัญเลือกติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้คือเขามีรูน็อตเดิมเลยเหรอพี่ขวัญ
ไม่เปล่าใช้ใช้ลูกกิ๊ก
อ๋อใช้รูกิฟอ่า แล้วก็เป็นขาสเตรทของเรายึดอีกทีหนึ่งนะคะ เป็น สี่สิบ วัตต์ค่ะ เพราะว่าตอนแรกลอง หกสิบ กันแล้วมันไม่ได้จริงๆ กลัวเสียวค่ะ เดี๋ยวโดนบังโคลนก็เลยว่าเอาตัวเล็กไปนี่แหละ จิ๋วแต่แจ๋วดีนะคะ เข้าตาไปเลยจ้า เปิดไฟไม่บอกฉันเลยอ่ะสเต็ปไฟทำได้เหมือนกับรถอื่นเลย เปิดสีขาว park ไฟสูงขอทางได้ เปิดไฟสีเหลืองสามารถ park ไฟสูงขอทางได้เลย ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ park ไฟสูงขอทางได้ หรือจะเปิดยิงยาวเนี่ยเดี๋ยวกลับไปฝนจะตกใช่ไหมเปิดลำแสงนี้ไปเลย รถสวนมาปิดให้เขาได้เลยเนาะอ่าเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งค่ะไฟสปอตไลท์หรือไฟรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ที่เพจขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ